สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่น คิว เอ นะครับ คิว เอ มาอีกแล้ว <laughs> มันมากับคำถามครับ มันมากับคำถาม คำถามผมมีมีเยอะนะ มีแปลกๆก็มี ไม่แปลกหรอกก็เคยเล่าไปแล้ว มีดผีเลย <laughs> เดี๋ยวยังหามันไม่เจอ ไม่รู้ว่าเก็บไว้ไหน เดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ มีดผี อีกเล่มหนึ่งประสบการณ์จากการไป จำแต่แต่ก่อนได้ไหมฮะ แต่ก่อน ถ้าใครอยู่กรุงเทพนะครับ อยู่ใกล้ๆคลองถมจะมีตลาดตลาดมืดคลองถมอะที่มันขายกลางคืนอะขายแม่งข้ามคืนเลย นั่นแหละไปได้มาจากแถวนั้นวางอยู่กับเสื่อ ขายอยู่กับเด็กหนุ่มๆวัยรุ่นเลย ผมว่าแม่งไปขโมยมาแน่เลย <laughs> นะฮะก็เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เดี๋ยวผมขอหาขอหาให้เจอก่อน ไอ้ของพวกนี้ พี่พี่เชื่อเรื่องผีด้วยเหรอ ถ้าใครติดตามผมมาดูมานะครับ ระยะหนึ่งแล้ว คุณจะพบว่า ผมไม่เชื่อ แต่มันมีหลาย ๆ เรื่องที่ตบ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 เข้ามา แม้กระทั่งเรื่องดวงที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้ว ผมก็ไม่เชื่อ ทั้งๆที่แม่ง เป๊ะๆอย่างนั้นเลยนะ ผมยังไม่เชื่อเลยอ่ะ <laughs> เออ ถ้าไม่ถ้าไม่เป็นผีโผล่มาเป็นตัวแล้วมานั่งคุยกันน่ะ เราอยากเรียนรู้ระบบของร่างกายนายวะนายทำงานไงวะ เออ นั่นแหละ แล้วผมจะมาเล่าให้ฟัง แต่ผมยังไม่เคยเจอระดับนั้นนะ ผมยังไม่เคยเจอผมก็เลย ไม่รู้ไอ้ยังไงมันเรียกว่าผีวะ reference ผีคืออะไรฮะ มานอกเรื่องหน่อยนะครับ มันนอกเรื่องอยู่แล้วล่ะนานแล้วรู้จักเขารู้จักกูก็คงสนิทคุ้นเคยแล้วล่ะว่า บางทีดูรายการดูไปเรื่อยๆแม่งไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ตัวสองร้อยนะครับ ตัวสองร้อยส่งฟรี มีไซส์ S ถึง เอ็กซ์ แอล ก็ลองสั่งมาดูครับ เผื่อมีสีมีอะไร ถ้าอยากได้ก็ผ้าคอตตอนใส่สบายๆ ผ้าไม่ได้หนามากนะ ผ้าบางๆ ใส่เที่ยวใส่ เดินเล่นเตะบอล ใส่นอนได้เลย ไม่มีปัญหาซื้อฝากก็ได้ ไม่น่าเกลียดเกินไปนะครับ เนี่ยชอบเอาศอกมาเท้าตรงเนี้ยนะฮะ รายการเป็นอย่างนี้นะ รูปแบบรายการถ้าใครเข้ามาดูก็ทำใจให้มันเย็นๆนะครับ ที่ผมพยายามพูดอะไรเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่า คนส่วนใหญ่ที่เขาดูอ่ะเขาเป็นคนที่มีอายุนะครับเขาก็จะดูไล่ไปเรื่อยเหมือนคนสมัยก่อนนะสมัยก่อนเรารูดไม่ได้นะอินเทอร์เน็ตอ่ะเรารูดไม่ได้ ไม่ว่าหนังมันสนุกโอ้โหเหี้ยมันชิบหายเลยย้อนดูก็ไม่ได้นะ ได้ดูไปข้างหน้าอย่างเดียว แล้วก็นั่งดูอย่างมีสมาธิเพราะมันมีรอบเดียว มันไม่มีฉายซ้ำแต่ก่อนอย่างมากก็ rerun ช่วงกลางวัน ไม่มีสายซ้ำดูซ้ำไม่มีนะเว้ย เบื่อรูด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 เลยเด็กเดี๋ยวนี้แม่งเลยแบบเป็นคนใจร้อนไง คุณลองสังเกตนะ สิ่งแวดล้อมไอเราที่เราเกิดมาเนี่ย ผมอาจจะครึ่งแรกเป็นสิ่งแวดล้อมที่แบบอนาล็อกมาก ต้องรอดูเทป ต้องรอบันทึก ต้องเฝ้ารอ ต้องทนรอ ไม่มีมือถือ ต้องโทรศัพท์นัดกันในเวลานั้น แล้วไปนั่งรอเพื่อนว่ามึงจะมาไหมมามาไหมมาสาย นั่งรอกันเป็นชั่วโมงเลยนะเว้ย เออ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วโทรหากันตลอด ไม่เคยแยกกันเลยโทรอยู่ไหนนี่เช็ค เด็กอยู่เนี้ยจิตใจมาเลยแบบ ทนอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ทนไม่ค่อยได้ อดทนน้อย เล่นแต่เกม ผมบ่นเหี้ยอะไรนะ เอาจริงไหมอ่ะ จริงนะอ่ะเข้าเรื่องดีกว่าเนาะ เหมือนเดิมนะครับไม่มีระบบเก็บเงินปลายทาง ต้องขออภัยจริงๆนะไม่สะดวกจริงๆนะครับโอนเงิน โอนเงินเข้าหมายเลขบัญชีที่ผมแจ้งไปแล้วก็จัดส่งของกัน confirm ไม่ต้องห่วงครับหน้านี้ไม่โกงอยู่แล้วนะฮะพอโกงไปก็ไม่ได้เหี้ยอะไรอ่ะได้ตังค์เขาไม่กี่บาทหรอกไม่คุ้มมาอายเขาเปล่าๆนะฮะไม่มีประโยชน์เลยนู่นไอ้ที่โกงไอโฟนไอโฟนมันเป็นล้านนู่นเออเขาไม่เอาอ่ะสงสารเขา จิตใจคนเราไม่ต้องมีเมตตาบ้างนะเว้ย ที่ไม่ใช่แม่งจะจะหาประโยชน์อย่างเดียวเลยเกิดมาในสังคมแบบไหนวะ ให้ตายเถอะบ่นไปเรื่อย อ่ะ วันนี้นะครับ คำถามสุดฮอตเป็นยังคิดฮอตแต่กอดก็ได้ คำถามสุดฮอต คำถามที่ อืม ผมเชื่อแหละวันหนึ่งจะต้องมีคนมาถามผมแน่ๆนะครับพี่ครับ พี่มีมีดสำเนาไหม ผมพี่มีมีดสำเนาขายไหมครับพี่มีมีด Copy Mirror อะไรเงี้ยขายไหมครับ คำตอบคือไม่มีฮะ เพราะว่าผมไม่ได้ขายของที่มันไม่มีคุณภาพนะครับหรือ มันอาจจะมีคุณภาพก็ได้นะแต่ว่ามันไม่ได้ถูกการันตีโดยสถาบันอะไรเลยอ่ะผมก็รู้สึกว่า แล้วมันก็เป็นสินค้าลิขสิทธิ์จนต้องไปเอาความคิดเข้ามาดุ้นๆเลยแล้วมันเอาย่อเข้ามาด้วยนะทำให้ลูกค้าเข้าใจผิดได้นะ ไม่โอเคครับ ผมก็ไม่ไม่ไม่มีจำหน่ายนะครับเพราะว่าไม่ไม่ขายเลย ไม่เอานะครับมันเป็นการเอาเปรียบเอาเอาเปรียบความคิดเอาเปรียบเอ่อคนที่คิดสรรงานมาโรงงานมา เอายี่ห้อมาแปะอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเขาทำ พี อาร์ ทำนั่นทำนี่แล้วก็โกงเอามาก๊อปมาแปะไอ้เราก็อยากได้อยากลองดูแต่เราก็ไม่อยากซื้อของแท้ใช่ไหมแล้วก็ไปซื้อของก๊อปไปอุดหนุนเขาอีกอ่ะ ก็ไม่โอเคครับแต่มันมีอยู่อย่างหนึ่ง คนที่ถามมาผมจะยิงกลับไปนะครับว่าเฮ้ย แล้วถ้าสินค้าหน้าตาคล้ายๆกันนะแต่เป็นของที่มีคุณภาพเป็นแบรนด์ใหญ่เป็นแบรนด์จีน คุณโอเคไหม มันคืออะไรวะพี่ อ่า เราก็ไม่รู้จะเข้าหัวข้อนี้ยังไงนะอ่ามีดมีดประมาณว่าดีไซน์คล้ายๆกันเลยแต่เขาไม่ได้ใช้ยี่ห้อนะนะเขาใช้ยี่ห้อของเขานะแต่เขามีแรงบันดาลใจออกมานะครับแล้วก็ในการผลิตชิ้นงานออกมาโดยที่มีการ อาจจะปรับปรุง A B C D แล้วแต่แล้วแต่เลยแต่เขาจะคงดีไซน์ไว้ให้มันดูแบบดูเหมือนได้แรงบันดาลใจมานะครับ ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นมีด SANRENMU อย่างเงี้ยนะครับ สีดำ อันนี้รุ่นเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ สีขาวดูง่ายหน่อยรุ่นนี้จะเห็นผ่านตาบ่อยนะครับผมจะมักจะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆแล้วมันก็เป็นรุ่นที่ขายดี แม่งแทบจะขายดีที่สุดในร้านเมื่อเทียบกับแลเก้าหนึ่งศูนย์นะชนกันเลยอะแม่งถูกราคาไม่แพงนะครับแล้วเหมาะกับคนที่อย่างที่บอกไงเฮ้ยพี่ขอลองเล่นดูหน่อยดิเอ้ยเบื่อละเราผมไปแค่นี้แหละผมไม่อยากไปเสียตังค์มากกว่านี้ผมเอาตังค์ไปลงอ่างดีกว่าพี่สบายใจกว่า <laughs> แล้วแต่นายเลยฮะ ตามสบายของนายเลย อ่ะอย่างเงี้ย เหมือน Kit Reeve Sebenza ไหม มีดยี่ห้อ Kit Reeve นะครับเหมือนไหม คล้ายๆเลยนะ ละไม้เลยอะ คล้ายมีดแลนด้วย มีดที่มีราคาเป็นหลักหมื่นครับ มีดที่มีหลักหมื่นก็คือมียี่ห้อผมเอาลงงี้นะมียี่ห้อ พอมียี่ห้อใส่ปั๊บไม่ต้องคุยกันเยอะยี่ห้อไหนเอาชอบไม่เอาเอาเอาอ่าเฮียเอาเอาเบนซ์คันนึงอ่ะอ่าอ่าเราชอบยี่ห้อนี้เอา บี เอ็ม ไปอ่าเราชอบยี่ห้อนี้อ่ายี่ห้อแล้วค่อยไปเจาะอีกว่าเฮ้ยในยี่ห้อนั้นเขามีอะไรขายวะพอเข้าไปปั๊บอ่าเราเจอรุ่นอย่างนี้ อ่าใช้เหล็กอะไรดีไซน์เป็นแบบนี้นะครับประกับอะไร ก็คุณชอบคุณก็ซื้อนะครับ องค์ประกอบของมันก็คือมีชื่อแบรนด์มีวัสดุในการทำแล้วก็มีดีไซน์ โอเคไหมเออ โอเคไหมประมาณนั้น แบรนด์ถ้าเราไม่ก๊อปต้องไม่ได้ใช้แบรนด์เขาต้องเป็นยี่ห้อเราเป็นของบริษัทเราเป็นของโรงงานที่เราผลิต วัสดุโลหะเออ คุณเอาไหมอ่ะถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยวัสดุโลหะเอาเหมือนเขาเลย คุณมีปัญญาไหมคุณทำได้ไหมหรือไม่มีว่ะเออโรงเหล็กแถวบ้านเราแม่งไม่มีแบบนั้นว่ะแต่เรามีเหล็กแบบอื่นน่ะซึ่งมันก็ทำงานอาจจะได้พอๆกันอาจจะไม่ได้มีความแตกต่างทางผลิตภัณฑ์ขนาดนั้นแต่มันเป็นเรื่องของที่เราหาได้นี่หว่าในโรงงานเรามีนะครับ และสุดท้ายก็คือเรื่องของดีไซน์ มึงจะบังไว้ทำไมเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดมหกรรมอะไรให้ดูสักอย่างนะรอดูฮะ <laughs> ห้ามเลื่อนนะเว้ยห้ามโกงเอ้ยนักเลงจริงต้องรอดูกันต้องรอดูพร้อมกันครั้งแรกในโลกนะ นะ อีกอันก็คือดีไซน์เฮ้ยดีไซน์แบบเนี้ยเราเอาคล้ายๆเข้ามาเออเราทำให้มันละไม้เราได้แรงบันดาลใจมานี่แต่เราไม่ได้ทำเหมือนนะทำละไม้แล้วกันแล้วก็ใช้ยี่ห้อของเราใช้วัสดุที่เรามีแล้วก็ยิงออกสู่ตลาดเลย วับ ดูไกลๆก่อน นี่มีด SANRENMU นะฮะแบรนด์ SRM ถ้าคุณรู้จักมีดยี่ห้อ Zero Tolerance ซี ที นะครับ อ้าวสาวก ซี ที ตอบหน่อยเหมือนไหม เหมือนเหี้ยเลยพี่ <laughs> เหมือนไหม สาวก ซี ที Zero Tolerance แต่มีดที่นั่นน่ะโคตรดีเลยนะ ราคาก็ตามคุณภาพเลย แต่มันโคตรดีได้สักพักหนึ่งก็จะมี เนี่ยอย่างที่ผมบอกอะโรงงานเราก็ทำได้นี่หว่าทำดิ หนาแน่นตึกตักเลย ดูดันตุตันคาเมนเลยอะมีน้ำหนักนะครับเป็นมีดที่มีน้ำหนักเคลี้ยงหัวหมาหมาโกรธมึงเลยอะมันพาพวกมากระทืบมึงแน่ มันโกรธนะมันเกลียดด้วยมันจำด้วยนะมันเจ็บมันอะ ตรงตูดมีที่ทุบกระจกบางทีเขาทำให้มันบิดต่างกัน ผมจำไม่ได้นะตอนมันมีที่ทุบกระจกว่าจำไม่ได้ละไม่ได้ขายมานานละนะฮะ แต่โอเคแหละรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลย เปิดลื่นด้วยข้างในเป็นลูกปืนอีกนะฮะ ball bearing วัสดุนะครับ Sandvik สิบสี่ ซี ยี่สิบแปด Steel มันก็ทำของมันมาขายอ่ะ เนี่ยถ้าคุณอยากได้ top top สักอันหนึ่งวัสดุอาจจะประมาณเนี้ยแปด ซี อาร์ สิบสามแถวๆนั้น เอ บี เอส แปดแถวๆนั้นน่ะเต็มที่แม่งก็ขึ้นชั้นชน วี จี สิบ หน่อย ประมาณนี้พี่แต่ว่า เอาเอาไปชั่งออนต่อออนราคาคิดขึ้นมาเลยอ่ะแม่งเหมือนเอามีดไปชั่งโลขายอ่ะราคาแม่งไม่แพงเลยได้อย่างนี้มาคุณไปดูนะ ซี ที Knife Z แต่ตัว Z อ่ะ Z T Knife คุณลองไปดูนะฮะถ้าคุณชอบ มันมีในราคาที่ย่อมเยาอ่ะน้องพี่ตอบคำถามแล้วอย่างเงี้ยน้องเรียก Copy ไหม น้องเรียก Copy ไหมอย่างเงี้ยอ่ะน้องลองตอบพี่ดูอ่ะ อย่างนี้น้องเรียกมันว่าอะไรไม่ใช่แบรนด์สินค้านะแต่รูปร่างหน้าตามันคล้ายมากเลยอ่ะแล้วก็ใช้งานได้ก็คงจะไม่แตกต่างกันแล้วครับเพราะว่าอย่างที่บอกมีดมันก็แค่มีดเปิดก็ลื่นนะครับมี flip ช่วยในการเปิดระบบข้างในลูกปืน ball bearing นะครับ ลื่นไหม ลื่นลื่นนะครับดัน stud เปิดก็ได้ใบมีดก็สแตนเลสเหมือนกันด้ามจับนี่ก็เป็นไมกาต้า หนึบมือเหมือนกันมีที่คลิปคลิปเหน็บเหมือนกันพกเสียบเข้าไปข้างในเผลอๆไม่นึกว่า ซี ที จริงๆไม่ใช่ โอเคไหม เราเห็นอะไรอีกอะคุณเคยเห็น รถปอร์เช่จีนไหมยี่ห้ออะไรไม่รู้แม่งโคตรเหมือนเลย เออเบนซ์จีนเคยเห็นไหมมันไม่ใช่ย่อเบนซ์นะเว้ยมันเป็นย่ออะไรก็ไม่รู้อะแต่หน้าตาไม่เหมือนเบนซ์เลยแม่งลอกไปทั้งโชว์รูมเลยอะ มันก็มีนะเว้ยเฮ้ยมันโคตรดีนะและที่สำคัญราคามันก็ดูดดึงดูดใจดีด้วยถ้าคุณเทียบไปเนี่ยกับมีดที่ผมบอกดึงดูดใจไหมอ่ะคุณว่าไงคุณทนไหวไหม อ่ะอย่างเงี้ยผมมีจำหน่ายเขาไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์ใครอ่ะ ผมมีจำหน่ายเป็นของแท้ด้วยมันเป็นมีดยี่ห้อ SRM อ่ะมันก็ทำของมันนะ เออมันก็ present ของมันอ่ะมันใช้วิธี present อย่างเงี้ยคุณโอเคไหมอ่ะ เฮ้ยอย่างนี้ผมไม่ได้เรียกว่า Copy นะผมเรียกว่า มันก็เป็นทางออกในการผลิตการผลิตมีตั้งหลายแบบนะครับคุณจะคิดนวัตกรรมใหม่คิดแม่งเอามาเลยหนึ่งอันเลยเป็นสิ่งอภิมหามงคลของโลกใบนี้เลยเป็นมีดเชฟประหลาดประหลาดที่โลกใบนี้ก็เรื่องของคุณหรือคุณคิดว่าเฮ้ยเราชอบแบบนั้นน่ะเราก็เอาแม่งมาทั้งโรงงานเลย แม่งเอาเข้ามาหลายรุ่นเหลือเกินนะอีเนียซีทีก็มีผมจำชื่อรุ่นมันไม่ได้ละ เป็นไงพอซันตาคลอส โอ้ไม่ล่ะ ดีนะ มีที่ล็อกใบด้วย กันพับกับโอ้โหดูสเกล ดูงาน ซี เอ็น ซี ก่อน ว่าไงล่ะซันต้า โอเคไหมอ่ะ อ่าเนี่ย วัสดุอะไรครับดูก่อน ว้ายเปี้ยเลยนะ fitting ดีด้วยนะงานแม่งโอเคมากอ่ะ รุ่นหนึ่งหนึ่งหกสองแซนวิก สิบสี่ ซี ยี่สิบแปดเหมือนตัวเมื่อกี้เลย บางกว่าจึงนึง เออเอามา เอามา อันเนี้ยเนี่ยโอ้โหมีมีมีสีฟ้ามาตัดด้วยอ่ะออกแบบไฮโซสัตว์อ่ะ อ๋อ เฮ้ยไม่เลวนะพกไปไหนเนี่ยไม่ต้องคุยเรื่องแบรนด์นะเอาแค่พกมีดไปแล้ว SANRENMU พูดมันก็คนรู้จักนะถึงเสียงจะไม่ดังแต่บอกพี่นี่ SANRENMU รุ่นใหม่ SRM ไงพี่เห็นไหมตัวนี้จะเป็นกล่องฟ้า SANRENMU กล่องฟ้าเดี๋ยวนี้กล่องฟ้าแล้วเหรอวะ ผมว่านะ ที่ผมบอกอะ่ะ มันคงเปลี่ยนนักการตลาดอะ่ะมันต้องเปลี่ยนแน่ๆครับไม่งั้น ไม่งั้น packaging จะเป็นกวางซงเล่ยอย่างเงี้ยฮะ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน packaging นะครับไม่เปลี่ยนทีมการตลาดคุณจะไม่มีทางผลิตละมุนมาแบบนี้ ของดีด้วยนะครับหน้าตาก็ดีแล้วแม่งก็ไปเกาะมีดแบรนด์ที่แบบผมขายได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันก็หายากแล้วนะฮะ เปียมาก ลื่นๆเลยฮะ เป็นระบบ flip โอเคนี่แหละที่ผมบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยเรียกก๊อปไหม แต่ถ้าน้องรู้สึกว่า เฮ้ยพี่อย่างเงี้ยก็โอเคนะเออผมเชียร์ออกอย่างนี้มากกว่าฮะ เราอย่าไปอุดหนุนสินค้าที่มันละเมิดลิขสิทธิ์เลยนะผมผมว่าไม่โอเคอ่ะเหมือนคุณทำอะไรมาอย่างนึงอ่ะแล้วก็มีคนมาจ้าเอ๋แล้วก็ลอกไปเลยอ่ะแบบทำช่องครูแว่นขึ้นมาเลยอ่ะแต่เชื่อฮะทำช่องครูแว่นลอกไม่ได้ฮะรับรองมึงระยำอย่างกูไม่ได้แน่ <laughs> อย่างกูมีคนเดียวเออมึงลอกไม่ได้แน่ๆอย่างเงี้ยเจอจัดช่องเหี้ยๆอย่างเงี้ยดูพูดจาดิ มึงไม่กล้าจัดแน่ไม่มีใครก๊อปอย่างกูแน่โอเคไหมก๊อปอย่างนี้ไปยอดก็ไม่ขึ้น <laughs> ยอดลงด้วยคนเกลียดไอ้เหี้ยใช่ไหม ไม่มีทางไม่มีทางใครจะก๊อปใช่ไหมครับเออ นี่แหละนี่คือนี่คือในวงการถ้าผมบอกว่าเฮ้ยมีดก๊อปมีขายไหมผมมีอย่างเงี้ย คุณเรียกก๊อปปี้ป่ะล่ะถ้าคุณเรียกอย่างเงี้ยว่าก๊อปปี้แล้วคุณโอเครู้สึกสมประโยชน์คุณก็เอาเลยไม่มีปัญหาครับเพราะราคามันไม่แพงแล้วมันเป็นของแท้ด้วย เรานิยมให้ซื้อสินค้าของแท้นะครับเป็นแบบนี้อ่าเก็ตไหม อ่าอีกรุ่นหนึ่งนะครับเอาให้ดู เป็น เป็นเหมือนไอตัวแรกนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นสีดำ มันมีสีดำด้วยนะครับ นี่ เอพี่ แล้วไอ้มีดสีดำนี่มันทำยังไงวะพี่อืม มันมีการทำสีดำได้หลายวิธีนะครับวิธีที่แบบ standard ที่สุดก็คือ การใช้ สีพ่นเอานะครับการพ่นสีอ่ะ เออการพ่นสีโดยใช้ใช้เม็ดสีที่มันละเอียดละเอียดหน่อย หรือแม้กระทั่งใช้สีฝุ่นนะครับสีฝุ่นก็คือเอาขั้วไฟฟ้ามาจับกันแล้วก็พ่นน่ะให้อะตอมบวกกับลบมันชนกันน่ะ นั่นก็เป็นวิธีที่ถูกที่สุดนะครับ แล้วมันมีดีกว่านั้นไหมพี่มีไอ้อย่างนั้นมันก็อาจจะลอกลอกได้เร็วหน่อยแล้วมันวิธีทำให้มันลอกยากนะก็คือวิธี ดี แอล ซี เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอามีด ดี แอล ซี มาให้ดูนะครับ อืมถ้ามันไม่ถูกขายไปก่อน <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไว้ดู ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งกระบวนการทำสีมันทำได้หลายวิธี ที่ผมเคยทำวิธีก็คือผิวเอ่อผิว acid ผิวกรดเอากรดกัดผิวก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ มันทำได้หลายวิธี แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการพ่นสีเพื่อเคลือบมันนั่นแหละ นั่นเองการเคลือบผิวอ่ะมันทำได้หลายแบบ แล้วก็ผลลัพธ์ของการเคลือบผิวแต่ละแบบมันไม่เหมือนกัน ยิ่งเคลือบผิวแบบดีแบบ ดี แอล ซี อย่างเงี้ยมันจะการรอยขีดข่วนเคลือบตามนาฬิกาอย่างเงี้ย ผิวเคลือบ นาฬิกาเงี้ยมันก็จะค่อนข้างจะทนหน่อย อืมเพราะว่ามันเราใช้งานทุกวันนี่มันโดนแบบกระทงกระแทกนี่นั่นโน่นไปบ้างนะครับ เนี่ย เทียบกับราคานะฮะกับหน้าตาของมันก็คือ มันไปทางเดียวกันนะแต่ถ้าไอตัวใหญ่ๆใหญ่ๆขึ้นมาอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ ก็คือเป็น SRM รุ่นใหม่ๆ อย่างเงี้ย ก็ถ้าคุณชอบก็จัดสรรไปได้เพราะว่าดูจากราคาแล้วก็คุณซื้อได้อะปัญหาคือคุณอยากซื้อมันหรือเปล่าเท่านั้นเอง คุณซื้อได้อยู่แล้วผมรับประกันเลย ยังไงคุณก็ซื้อได้ เพราะว่าราคามันไม่แพงนะครับ ถ้าคุณสนใจอยากจะซื้อมันไปเล่นลองเล่นดูก่อน ก่อนที่จะซื้อแบรนด์แบรนด์ใหญ่กว่านี้ หรือเฮ้ย เราเจอกับเจ้าตัวเลยดีกว่า แบรนด์ใหญ่มาเลย ก็แล้วแต่คุณนะ หรือคุณอาจจะเฮ้ยซื้อแบรนด์เล็กๆมาเล่นก็ได้นี่หว่า ไอ้ครูแว่นมันก็บอกว่ามันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่อ่ะแล้วดูหน้าตามันก็ไม่ต่างกันด้วย กูประหยัดเงินได้เยอะเลยนะ กูเอาเงินไปทำอย่างอื่นที่กูมีความสุขก็ได้อีกนะ เออ เดี๋ยวรอหน่อยเขายังไม่เปิด เดี๋ยวเขาเปิดก่อนนะมึง เปิดอะไรกูแม่ เออไม่ไม่รู้ เออเขายังไม่เปิด ส่วนน้ำส่วนน้ำยังไม่เปิด รอเปิดอยู่ เล่นไปก่อน เนี่ยประหยัดตังค์ได้เยอะเลย ถ้าคุณจะซื้อมีดหน้าตาคล้ายๆแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ ของจีนนะ เอาจีน เอาจีนที่มี จีนแท้นะฮะ จีนแท้บริษัทจีนที่เขาตั้งใจผลิต ผมว่าจากประสบการณ์ของผม เขาขายมีดคุณภาพดี คุณภาพดีแล้วก็คุ้มค่าด้วย เพียงแต่แบรนด์มันไม่ดัง แต่ไอ้ที่เราไปซื้อสไปเดโก้ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อบัคซื้ออะไรอ่ะ เพราะไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้เติมเต็มคุณ คุณไม่ได้อยากได้มัน ผมอยากได้มีดแมงมุมพี่ เออ นั่นแหละ แต่ถ้าอยากได้แค่มีด ผมแนะนำพวกนี้ประหยัดเงินคุณได้เยอะนะครับ ซึ่งมันก็คือมีดเหมือนกัน มีผลทางกฎหมายเท่ากันเลย เอาไปแทงตูดใครเหมือนกันเลย โอเคไหมฮะ เออ อ่ะ มีดบัคอย่างเงี้ย ผมอยากได้บัคอะพี่ ไอ้พวกนี้ไม่ตอบโจทย์ ต่อให้ถูกมหาศาลเขาก็ไม่ซื้อ เขาอยากได้บัคโอเคไหม เท่านั้นเอง แล้วก็อย่าไปเถียงกัน ของกูดีกว่า ของมึง โอ๊ย มึงมีแต่ตังค์ไม่เกี่ยว ความสุขใครสุขมัน สุขใครสุขมัน สุขใครบางคนยังได้ของกลับบ้าน สุขบางคนไม่ได้เหี้ยเลยเลยนะ สวัสดีครับ